คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขจากสำนักแอดใบเขียวแอดนะมาฝากท่านผู้ชมครับงวดก่อนก็ให้ผลงานโดดเด่นมากทีเดียวครับแม่นมากครับตามต่อในงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เลยครับงวดที่ผ่านมาครับแอดได้เสนอคลิปแอดใบเขียวกับของอาจารย์ดุยพรันไปนะครับที่อาจารย์ดุยพรันบอกว่าเลขชุดสองตัวหกสองไปชนกับสำนักดังแอดใบเขียวนะครับแต่ผลงานของแอดใบเขียวครับท่านผู้ชมครับก็โดดเด่นเลยทีเดียวครับไปดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ครับมากันแล้วครับ ผลงานชุดสามตัวนะครับก็เข้าแบบโต๊ดนะครับที่ท้ายรางวัลที่หนึ่งครับที่หกสองแปดครับแล้วชุดสองตัวหกสองนะครับที่ชนกับของอาจารย์ดุยพรันนะครับก็เข้าแบบโต๊ดนะครับแล้วก็ชุดแปดสองก็เข้าแบบโต๊ดที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ เราตามไปดูครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมากันแล้วครับแอดใบเขียวทดลองสูตรใหม่งวด สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกสี่ ให้สามตัวบนมาสองชุดครับได้แก่ หก สี่ ห้า หก สี่ เจ็ด และชุดสองตัว สี่ ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด ครับ สองตัวล่างให้ชุดสองตัวมาแค่สี่ชุดเท่านั้นครับได้แก่ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า แปด ครับขอให้โชคดีทุกท่านเราจะรวยเราจะถูกหวยรวยรวยไปด้วยกันแอดใบเขียวแบ่งปันฟรีๆครับก็เป็นงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแอดจะนำข้อมูลของอาจารย์ดุยพระรันมาเทียบชนดูนะครับที่แอดได้เสนอคลิปไปนะครับของอาจารย์ดุยพระรันก็ออกไปแล้วนะครับคลิปก่อนนะครับเราจะมาเทียบชนดูนะครับว่าจะมีเลขอะไรชนกับแอดใบเขียวบ้างนะครับมากันแล้วครับแอดได้เทียบเคียงเทียบชนกันดูนะครับก็ได้เลขชุดสองตัวครับชนกันที่แปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมแอดใบเขียวก็มีแปดเจ็ดแล้วก็ของอาจารย์ดุยพระรันก็มีแปดเจ็ดอีกเช่นกันนะครับอาจารย์ดุยพระรันก็ให้เลขเด่นสองเด่นสี่เด่นแปดและเน้นที่วิ่งเลขแปดนะครับแล้วก็ชุดสองตัวสอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ดครับเน้นที่แปด ห้า แปด เจ็ดแต่เลขชุดสองตัวของอาจารย์ดุยพระรันก็ไปชนกับ สองตัวล่างของแอดใบเขียวด้วยนะครับที่แปดเจ็ดอีกเช่นกันนะครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดใบเขียวแล้วก็อาจารย์ดุยพารันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ